สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo 4 ในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ patch ใหม่และอีเวนต์ใหม่ Abattoir of Zir จะเข้าแล้ว ซึ่งรางวัลคือ Glyph อันใหม่ Tears of Blood ที่ช่วยเพิ่ม damage เยอะมาก และอัพได้มากถึง 100 เลเวล เพื่อนๆคงได้วิ่ง Nightmare Dungeon กันหลายสิบรอบแน่ๆ กว่าจะอัพถึงขั้นนั้น วันนี้ผมเลยจัดอันดับ top 10 Nightmare Dungeon ที่เล่นง่าย ฉากสั้น จบไว มาดูกันว่า dungeon ที่เพื่อนๆชอบ จะอยู่ใน 10 อันดับนี้หรือเปล่า เริ่มต้นที่อันดับ 10 Vault of the Forsaken ความยาว dungeon ประมาณ 6 นาที ด่านนี้เล่นง่ายมากเนื่องจากเป็นทางแคบๆ ยาวๆ ทำให้ศัตรูเดินตรงมาให้เรายิงได้หมดเลย ศัตรูอันตรายสุดของด่านนี้คือพี่เบิ้มที่ถือท่อนซุง เขาสามารถใช้ท่าไม้ตายระเบิดคลื่นน้ำรอบตัว และบอสนางผีเสื้อสมุทรที่สามารถระเบิดพื้นน้ำตรงจุดที่เรายืนอยู่ได้ สู้บอสตัวนี้ต้องคอยเดินหลบเรื่อยๆ อย่าอยู่นิ่งนะครับ อันดับที่ 9 Bloodsoaked Crag ความยาวประมาณ 5 นาที 30 วินาที dungeon นี้ก็เป็นทางแคบๆ ยาวๆ อีกเช่นกัน เป็นสวรรค์สำหรับสายยิงไกลเลย ศัตรูจะเป็นเผ่ามนุษย์กินคน ตัวที่น่ากลัวที่สุดก็คือพี่เบิ้มกระบองคู่ ที่เดินชูอาวุธรามาแต่ไกลแล้วตบเราให้ติด stun แต่การโดน stun ในซีซั่นนี้ไม่น่ากลัวเลย เพราะพลังแวมไพร์ Metamorphosis เราสามารถพุ่งหลุดจากพันธนาการได้ทุกชนิด อันดับ 8 Tormented Ruins ความยาวประมาณ 5 นาที ศัตรูง่ายมากๆ แต่ในช่วงแรกทางจะวกวนหน่อย มีประตูกั้นแต่ละห้อง และมีศัตรูดักรอตีหัวเรา เมื่อเปิดประตูก็สาด skill เข้าไปทันทีเลยนะ และเมื่อจบ phase แรกจะมีห้องเชือด ปิดประตูแล้วก็ศัตรูมารุมเราเยอะแยะไปหมดเลยครับ แต่ในช่วง phase 2 เส้นทางจะง่าย เราสามารถวิ่งตรงแนวไปห้องบอสได้เลย อันดับ 7 Sirocco Caverns ความยาวประมาณ 6 นาที ด่านนี้ไม่มีบอส เส้นทางไม่ซับซ้อน เดินตามทางไปเรื่อยๆ ก็สามารถจบ dungeon ได้ แต่ความยาก 3 กะโหลกนั้น เพราะว่าศัตรูทุกตัวจะใช้พิษหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหนอนและแมลง ซึ่งรู้กันว่าในช่วงท้ายเกมนั้น Damage Over Time รุนแรงมาก ต่อให้มี Poison Resistance เต็มก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าเราสามารถยิงศัตรูจากระยะไกลได้เรื่อยๆ ก็ลุยง่ายมาก แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นสายระยะประชิดก็ต้องระวังตัวหน่อยนะ ในช่วง phase 2 เมื่อเราตีศัตรูให้ครบตามเป้าหมายก็สามารถจบ dungeon ได้เลย อันดับ 6 Lavithan's Maws ความยาวแค่ 5 นาที ความยากระดับ 2 กะโหลก dungeon นี้ค่อนข้างสั้น ไม่มีบอส เส้นทางไม่ซับซ้อน แต่จะมีจุดหักเลี้ยวเยอะ ซึ่งศัตรูก็เหมือนจะรู้นะ พวกมันชอบมาดักรอเราอยู่อีกมุมที่เราไม่สามารถยิงจากระยะไกลได้ ตัวที่น่ากลัวที่สุดคือมนุษย์งู ที่สามารถสาปเราให้เป็นหิน หรือพุ่งชนให้ติด stun เป้าหมายในช่วงเฟส 2 ของดันเจี้ยนนี้ มักจะให้เรากำจัดศัตรูให้หมด เทคนิคคือเรากำจัดศัตรูแค่ส่วนใหญ่ไม่ต้องตีให้หมดทุกตัว แล้วเราก็วิ่งไปหาฝูงศัตรูถัดไป แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้าย Elite จะเรียกศัตรูที่เหลือทุกตัวมารุมเราเท่านั้นเอง แค่นี้ก็สามารถจบดันเจี้ยนได้แล้ว ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วง top 5 กันแล้ว 5 อันดับนี้จะเป็นดันเจี้ยนที่ง่ายมากๆ เริ่มต้นอันดับที่ 5 Ghoa Ruins ด่านนี้สั้นมากๆ แค่ 4 นาทีครึ่งเท่านั้น เส้นทางก็ไม่ซับซ้อน ศัตรูก็มีแค่กีกี้กับพี่เบิ้มแบกซุงเท่านั้น บอสก็คือนางผีเสื้อสมุทรเช่นเคย เป็นบอสที่ง่ายสุดสำหรับสายยิงระยะไกลแล้ว อันดับ 4 Flooded Depths ความยาว 4 นาทีครึ่ง ความยากระดับ 2 กะโหลก map นี้คล้ายกับ Ghoa Ruins ในอันดับ 5 มากครับ เพียงแต่มันง่ายกว่าเพราะว่าด่านนี้ไม่มีบอส ว้าว เยี่ยมไปเลย เป้าหมายช่วงเฟส 2 ก็คือทำลายระฆังยักษ์ให้หมดทุกใบเท่านั้นเอง ง่ายมากๆ อย่าพลาดท่าโดนพี่เบิ้มใช้ท่อนซุงกระทุ้งพื้นสร้างคลื่นน้ำก็พอ อันดับ 3 Belfry Zakara ความยาว 4 นาที ความยากระดับ 2 กะโหลก ดันเจี้ยนนี้ตอนแรกก็ดูเป็นอาคารนะ แต่พอวิ่งไปสักพัก เอ๊ะ เจอพี่เบิ้มแบกซุงอีกแล้ว เป้าหมายก็คือทำลายระฆังอีกแล้ว ผมถึงกลับต้องย้อนกลับไปดูว่าผมหยิบมาถูกคลิปหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ Ghoa Ruins หรือว่า Flooded Depths ใช่ไหม ด่านนี้ก็สั้นมากๆเช่นเคย วิ่งแค่ 4 นาที มาม่าเพิ่งสุกก็ถึงห้องบอสแล้ว และใช่ครับ ทุกคนคงเดาได้ว่าผมได้เจอกับบอส ผีเสื้อสมุทรอีกเช่นเคย สรุปว่าดันเจียนไหนมาติมเนี่ยคือง่ายหมดอะ อันดับ 2 Carrion Fields ความยาว 4 นาที ความยากแค่ 1 กะโหลกเท่านั้น ด่านนี้สั้นและง่ายมากๆเลย วิ่งมาปุ๊บเราก็จะเจอห้องโถงบอส เราต้องไปเอากล่อง 2 ใบมาใส่สลักเพื่อปลุกบอส โดยกล่องใบหนึ่งจะอยู่ฝั่งซ้ายของ map อีกใบหนึ่งก็อยู่ฝั่งขวา ดูตามแผนที่อันนี้นะ ศัตรูตามทางก็มีแต่แมงมุมพิษ โอ้อะไรจะง่ายป่านนี้ ถ้ารู้ผังรวมของดันเจี้ยนจะจบได้ไวมากๆเลย และอันดับที่ 1 ได้แก่ Desert Underpass ความยาว 4 นาที ความยากระดับ 2 กะโหลก ด่านนี้คล้ายกับ Sirocco Caverns ที่ได้อันดับ 7 มากๆ แต่ว่าเส้นทางนั้นสั้นกว่าเกือบครึ่งเลย ใช้เวลาวิ่งแค่ 4 นาทีเท่านั้น ศัตรูก็มีแต่แมงมุมพิษ ทางแคบๆ ยาวๆ แบบนี้ เรายิง skill นำไปเรื่อยๆ ศัตรูก็ตัวแตกหมดแล้ว ในช่วงเฟส 2 เราแค่ตี Elite หรือว่าตีเสาให้ครบตามเป้าหมาย เท่านี้ก็จบดันเจี้ยนได้แล้วนะ 10 อันดับนี้ตรงกับที่เพื่อนๆชอบบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ